สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง PARTY PeeTan และวันนี้เราอยู่กับเกม Two Point Campus จาก part ที่แล้วนะครับที่เราได้ลุยฟื้นฟูมหาวิทยาลัย University เรามาดำเนินกันต่อเลย ซึ่ง ไม่อยากเชื่อว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยที่หาเงินได้เยอะแล้วเวอร์มาก เกือบขึ้นไปถึง 1 ล้านเลยไม่เรียกเกือบแล้วมันถึงไปแล้วนี่นะแล้วก็แบบอ๋อการวิจัยที่ได้ทีละ150,000นะมันยอด แต่ว่าเรื่องเศร้าจากคลิปที่แล้วก็คือเราเสียนักเรียนไป1คนภารโรงไม่พอจริงๆครับที่นี่ภารโรงไม่พอเลยอะไรกันนะโอ้ทำไมมันพังอะไรขนาดนั้น จ้างภารโรงเยอะมาก จ้างแบบเยอะมากๆเพราะทำไมกลับเข้ามาแล้วมันพังอะไรขนาดนั้นนะห้องน้ำอ่ะผมพูดถึงห้องน้ำแล้วอาคารใหม่อันนี้ผมยังไม่ได้สร้างห้องน้ำเลยสินะโอ้พอดีเลยช่องตรงนี้นี่แหละใช่เลยเดี๋ยวนะเพิ่งเห็นว่าโรงอาหารดูเป็นคอกไม่ดูเป็นห้องเอ้ยนี่มันห้องอาบน้ำผิดห้องผิดห้องเอาห้องน้ำสิห้องน้ำติดกันยาวๆติดกันยาวๆเป็นเผาแห้งสักหน่อยห้องอาคารอีกครึ่งหนึ่งนักเรียนในวิทยาเขตเยอะมากและนักเรียนในวิทยาเขตเยอะกว่าจัดไป100 คนไม่ใช่ปัญหา อาจจะใกล้ถึงเวลาที่เราต้องเพิ่มหอพักแล้วการขยายจักรวาลเขียนได้รับข้อเสนอให้การวิจัยจรวดใจกันต่อวิจัยกันต่อเพิ่มคูโดสนักเรียนกำลังพิจารณาลาออกอ้าวทำไมล่ะความสุขลดลงอันนี้เราคงช่วยอะไรเขาไม่ได้หรือเปล่าถ้าเขายังเรียนอยู่ด้วยความน่าดึงดูดน้อยแย่ละอาจจะต้องตบได้เวลาตกแต่งมหาวิทยาลัยเราเพิ่มเพราะมหาวิทยาลัยเรากว้างขวางอาจจะทำให้ไม่รู้ว่าเราควรจะใช้อะไรในการดึงดูดหรือแม้แต่ว่าเขาอาจจะไม่สามารถระบุได้ด้วยเหมือนกันว่าเขาต้องการอะไรของเยอะจริงๆเลือกใช้ไม่ถูกเลยไอจะตั้งของขายแต่ว่าไอแมลงทอดนี่ไม่เอานะขนลุกไปไม่เอาไม่ชอบใครเป็นคนใส่ไว้ในเกมแบบนี้กันน่ากลัวความสุขของนักเรียนคือน้อยมากภารโรงนี่ไม่พอจริงภารโรง 14 คนภารโรงเกือบทั้งหมดมานั่งตามเก็บอุกกาบาตขยะเยอะมากตั้งในห้องโอ้โหเนี่ย
Point Radio. Keeping to the melody, know it, town, coming
ขยะล้นๆขยะล้นมาก เราจ้างพนักงานไม่ทันแล้ว ภารโรง20เลยนะ จะ20แล้วนะ ยังไม่นับผู้ช่วยอีกต้องหาผู้ช่วยเพิ่ม ช่วยหน่อย นี่ทำให้ตนเองยิ้มได้อันนี้ทำให้ ผู้คนมีความสุขเนี่ยอะไรแบบนี้ จ้างมาไว้ ดูเหมือนว่าจะได้เวลาที่ต้องเพิ่มห้องพักนักเรียนแล้ว ห้องนี้ก็แค่ ตั้ง ห้องอาบน้ำ บังไว้ เวลาแบบ เขาเห็นอะไรสกปรกเราต้องเอาตู้บังไว้ก่อน คือเงินมันเยอะจริง แต่ ขยะก็เยอะ คืออะไรหลายๆอย่างเยอะไปหมดคุณผู้ชม
Week on Subtitle Reviews, we'll be talking about a modern beat combo selves, the Helium Baboons.
เจ้าหน้าที่ที่พร้อม ประวัติ อิเล็กทรอนิกส์ไม่มีใน วิทยาเขต ประวัติอิเล็กทรอนิกส์เจ้าหน้าที่อย่างนั้นเหรอ
It was not as bad as most of today's dirge and drivel.
เอาล่ะ ขอวิจัยยากซะด้วย คะแนนวิจัย500เจ้าหน้าที่พร้อมประวัติ อินเทอร์เน็ตอาจจะต้องไป ลุยที่อื่นส่วนใหญ่มีคอมพิวเตอร์อ่ะฮะ มันคือห้องคอมพิวเตอร์นี้หรือเปล่า ใช้แล้วงงๆนิดหน่อยเหมือนกันนะเนี่ย ก็กำไรแน่นอนกำไรแต่ว่า วิจัยอย่างอื่นก่อนแล้วกัน วิจัยอะไรก็ได้ที่ได้คูโดสเพราะเงินได้เยอะมาไม่จบไม่สิ้น อันนี้ก็ต้องการตู้เซิร์ฟเวอร์จำเป็นเข้าใจว่าจำเป็นแต่ว่า ไม่มีพนักงานพร้อมวิจัยอะสิ หรือว่าเราต้องเอาผู้ช่วยมาวิจัย ปึ๊บ อันนี้ไม่มีคอมพิวเตอร์ในนี้นะ เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะ ถ้าจะวิจัยก็ต้องเป็นอาจารย์อยู่ดีนี่ไหนมีคอมพิวเตอร์ไหม อ๋อนี่ไงประวัติคอมพิวเตอร์ อันนั้นเราก็ จ้างครูมาสักคนหนึ่งโอ้โหแต่ละคนเนาะ คนนี้ก็แหละ เพิ่มประวัติคอมพิวเตอร์ ตอนนี้ความสุขของนักเรียนขึ้นถึง 70% แต่ยังไม่พอสิ คิดก่อนว่าตกแต่งอะไรดี มานั่งอันเก้าอี้นี้ก็นั่งข้างนอกไม่ได้ ถ้าจะนั่งข้างนอกต้องเป็นพวกนี้สินะ รถขายไอติม ชอบเลย ใส่เก้าอี้ อยากได้เก้าอี้สวยๆ นั่งชิล คือพื้นที่มันเหลือ ไม่ตรงเลย ไม่มีความตรงเลยแม้แต่นิดเดียว โอเคแล้วก็ ต้นไม้ เหมือนกำลังสร้างป่าเลยคุณผู้ชม ใส่ไปก่อนให้มันดูเป็นธรรมชาตินิดนึง ไม่รู้ว่าจะสร้างอาคารอะไรแล้ว เพราะที่รอบๆก็ สามารถเข้าซื้อได้ทุกอาคารเงินเยอะขนาดนี้ไม่รู้จะทำอะไรเลย เริ่มวิจัย ฉันเริ่มคิดว่าทุกอย่างจะดีขึ้นมากถ้าฉันออกไปจากที่อ้าวโอ้ ปัญหาเยอะเนี่ยอันนี้วางไม่ได้ กระโดดสูงต้องการลงยิม250คูโดส โอ้อันนี้ติดลบนิดหน่อยอันนี้ก็กำลังวิจัยอยู่เขาคงต้องการลงยิมที่ใหญ่กว่านี้อาคารนี้ไม่ค่อยใหญ่อาคารนี้ก็ใหญ่ดีระดับนักเรียน14ระดับนักเรียน12 10คน ซื้อหมดเลยอันนี้กำลังรอปลดล็อกนี่ก็ซื้อได้ซื้อเลย100,000ซื้อไปอย่างใหญ่ จบไปอีก1ปี นักศึกษาสำเร็จการศึกษา15คน14คนการลาออกกลางคัน1คน เศร้าใจนักวิจัยของเราการดึงดูดรางวัลที่ได้แต่ เห็นการลาออกแล้วขัดใจจริงๆ หลักสูตรประวัติคอมพิวเตอร์ได้ด้วยน่าจะเพิ่มดีไหมควรเพิ่มไหมแต่ถ้าเพิ่มมานักเรียนก็ต้องเพิ่มใช่ ถูกแล้วเราอยากได้นักเรียนเยอะขึ้นอยู่แล้วเรามีห้องคอมอยู่แล้วนี่ ยืนยันตามนี้ต้องการห้องปฏิบัติการจรวดเพิ่มอีกห้องจรวดพื้นถึงกับไม่โหลดการขยายตัวของจักรวาลครูจักรวาลเพิ่มอีกหนึ่งสินะต้องครูคอมพิวเตอร์ นี่ตอนนี้ก็พร้อมแล้วเริ่มการศึกษาต่อได้เลยขยายจักรวาลอัปเกรดอันนี้คือเครื่องจำลองแรงโน้มถ่วงอันนี้ห้องเรียน ขยายจักรวาลนักเรียนมาเพิ่มอีกเพียบอาคารตรงนี้ก็สร้างใกล้เสร็จแล้วข้างหลังก็สร้างเสร็จแล้วสงสัยว่าต้องจัดห้องให้ต้องจัดอาคารให้ดูดีกว่านี้หน่อยน่าจะ บรรยายอันนี้ถ้าผมหยิบไอ้ที่นี่มาไม่ได้ ยกเลิกยกเลิกกำลังคิดอยู่ว่าจะจัดอาคารโดยแบ่งโซนตามวิชาเรียนอาคารนี้เล็กอะแต่อาคารนี้ใหญ่อันนี้อันนี้ได้นะอันนี้พอได้อยู่ถ้าเราย้ายทั้งห้องสิเอาห้องจำลองแรงโน้มถ่วงมาไว้อาคารนี้ติดอะไรนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก ย้ายมาไว้นี้แล้วก็ห้องนี้ด้วย ย้ายมาไว้ห้องเดียวกันทั้งหมดโอ้สั่นสั่นระวางไม่ได้หยุดสั่นได้ไหม คือเดี๋ยวค่อยยกดูห้องบรรยายมีคนหมดเลย มีจรวดตรงกลางด้วยนักเรียนเราไม่ค่อยอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่นักเรียนเราเข้าใหม่ด้วยขอดูก่อนมันจะมีดูตารางเรียนได้ครับคุณเคตารางเรียนเป็นอย่างนี้อย่างนั้นเหรอห้องน้ำอย่าลืมสร้างห้องน้ำ สามารถติดโปสเตอร์ในห้องน้ำได้ด้วยนี้โอ้แต่ ยังไม่ได้ปลดล็อก อย่างนี้ห้องนี้มีบรรยายไหมนี่ เราจัดการนี้เราขยายเขาให้เข้ากับห้องนี้หน่อยเลื่อนชุดไป โรงละครที่ต้องการโรงละครเพิ่มจริงแล้วผมก็อยากให้ห้องเนี้ย
That chose Chevelle near horses.
อาคารนี้เป็นห้องสำหรับไอ้นี่
That being said,
เลย คอมพิวเตอร์เฉพาะคอมพิวเตอร์
the swordsmanship did chore.
เท่านั้น อ่ะละเรามา ลงมือตกแต่งห้องนี้กันสักหน่อยครับคุณผู้
If you're so important, why are you doing all smarter?
ชม ใส่ลำโพ งเพื่อให้นักเรียนทุกคนได้ยินการสอนอย่างชัดเจนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้โปสเตอร์ตระกูลใครก็ไม่รู้และก็ไม่รู้ต่อไป
Not
นี่วิจัยกันต่อไม่ได้เพราะไม่มีคนคุณครูครับ ขาดอะไรล่ะไม่ว่างเลยเหรอแต่ละคนทำอะไรอยู่อ๋อ โทษโทษโทษ โทษโทษโทษครูเขาใช้ครูอยู่ถ้าครูคนนั้นไม่ว่างแล้วจะมาบอกทำไม โอ้โห ว่ามีปัญหาปลดล็อกระหว่าง จับหนอนได้เก่งจริงๆเลยตัวผม ปลดล็อกอีกอะไรที่เขาอยากได้ก็ต้องได้ นักเรียนของผมอยากได้อะไรต้องได้ ครับกำไร 280,000 เอ้ย 230,000 แต่อันนี้ไม่ได้โดนไม่พออันนี้อะไรเดินอย่างโย่งเลยพลาดการเข้าเรียนขอโทษขอโทษครับผมขอโทษผมผิดไปแล้วอยู่ในช่วงจัดห้องอ่ะจัดห้องแป๊บนึงไม่ได้หรอห้องเรียนตัวต่อตัว เราเลือกได้ไหมว่าสอนเฉพาะ อาคารนี้ ก็เฉพาะสิ่งนี้ไปเลยโอ้แต่เดี๋ยวนะ โอ้ อ๋อหนึ่งวิชามันไม่ได้ใช้แค่ที่เดียวนี่นา อย่างอาคารนี้ก็ใช้กับหลักสูตรทั้งหมดตารางเรียนหน่อยแต่มันก็เป็นแค่แบบวิชา เดี๋ยวนะมันต้องเป็นแปลว่าอันนี้ต้องเป็นอังคารโหราศาสตร์สินะผิดวิชา อะไรล่ะดวงตาสี่เหลี่ยมติดต่อ โอ้นักเรียนเยอะดูแลไม่ทันค้างมั่งอะไรมั่ง
The sphere and county's colleges in an attempt to appeal to a younger graduates.
ไปไหนล่ะหรือว่าเราสามารถ เพิ่ม เราก็ควรเพิ่มสินะ ฝึกต้านแรงโน้มถ่วงไกลเกินไปแบบฝึกหัดกั้นหายใจ ถ้าลงนี่ไม่พอใช้กันเลยเหรอ20 คนคือกำไรเยอะใช่แต่ โอ้ เราสามารถแบบกดทีเดียวจ้างทั้งหมดเลยได้ไหม แล้วพวกพี่มานั่งอะไรตรงนี้กันนี่ การมีส่วนร่วมในชมรมหนังสือ ภารโรงที่ เดินเร็ว รับ โอ้ยภารโรงเยอะมาก ต้องใช้ภารโรงเยอะมาก นี้ขายได้ สิ่งประดิษฐ์จากอวกาศนี่ขายได้ภารโรงนี่มีเท่าไหร่ก็ไม่พอจริงๆ อุกกาบาตก็ตกอีก นี่จ้างภารโรงหมดสต็อกเลยนะเนี่ย มีการกำหนดตารางเรียนสำหรับแต่ละหลักสูตร ตลอดทั้งปี เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกับการสร้างโรงละครบ่อยๆ เราเลือกโรงละครแป๊บหนึ่งเอานี้แล้วกัน กดผิดกดผิดจะบันทึก สร้างใหม่ สร้างโรงละครห้องบรรยายเพิ่ม ไหนใครต้องการอะไรอีกมั่ง หนังสือเล่มใหญ่ ได้ ทำไมล่ะ ทำไมฉันจะปลดล็อกให้พวกนายไม่ได้ล่ะ ยกเว้นว่าฉันจะไม่มีคูโดนน่ะ ความน่าอยู่
From helpless in Hotspot.
มหาลัยเรา
The doorknob fell off.
ใส่ไป ก่อนเดี๋ยวสวยเอง
What
กำไร โอ้
someone under less anomalous circumstances.
2.5 ล้านแล้ว แต่เป็นมหาวิทยาลัยที่
Best of luck and so on.
ค่อนข้างวุ่นวายมากเลยครับคุณผู้ชม ต้องตามแบบตามความต้องการแถมขยะเยอะมาก ต้องตามวิจัยอีก คือเงินเยอะแล้วก็เราเอาการวิจัยไปทำอย่างอื่นต่อ โอเค ไม่มีห้องสมุดเราสร้างห้องสมุดเพิ่มอีกสักห้องหนึ่ง ห้องสมุดขนาดบิ๊กบึ้ม โต๊ะต่างๆนี่เราใส่เข้าไป ตามด้วยพวกหนังสือเรียนที่เกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องใช้ อันนี้ก็ดูเท่ดี แต่เป็นน่าจะเกี่ยวกับหุ่นยนต์นะ ไปก็ติด ของตกแต่งกันเพิ่มสักหน่อย ความบันเทิงความสวยงามนี่มีให้เลือกน้อยจัง ระดับ8ละ อีกนิดเดียว หน้าต่างไหมหน้าต่างสักหน่อย โอ้ตรงนี้ยังวางโต๊ะได้อีกนะเนี่ย เลิกสั่นได้ไหม มันวางยาก สั่นไม่หยุดเลย เกรด10 ไอเทม อัปเกรดนี่ อัปเกรดนี่ จ้างภารโรงเพิ่ม โอ้อัปเกรดระดับ7เลยเหรอ จ้างเลย ขยะเยอะจังอะผมน่าจะต้องกำหนดภารโรง สักบางส่วนไม่ต้องไปไอ้นี่นะ ขอแบบคนที่ เดินเร็วแล้วเน้นทำความสะอาดหน่อย ไม่ต้องเก็บอุกกาบาต ไม่ต้องอัปเกรดและไม่ต้องซ่อมบำรุง ทำความสะอาดโดยเฉพาะ ไม่งั้นมันจะไม่ทัน อย่างคนนี้ไปอัปเกรด ไม่ต้องไปอัปเกรดก็ได้ ต้องซ่อมบำรุง ไม่ต้องซ่อมบำรุงด้วย ไปเน้นอุกกาบาตเลย คนเร็วแบบนี้ อันนี้โอเคอยู่ รวมๆกันหน่อยได้ น่าจะช่วย คือเราโฟกัสให้พนักงานบางส่วนไปดูแลความสะอาดอย่างเดียวแล้ว เขาก็น่าจะโฟกัสแต่ความสะอาดเลย โอ้ ต้องการผู้ช่วยเพิ่ม เราต้องเอาอุกกาบาตออกจากเขาด้วย เข้าใจว่าอุกกาบาตมันเยอะ แต่ว่ามันทั่วด้วยไงประเด็น มันทั้งเยอะทั้งทั่วเลยครูโหราศาสตร์ที่จำเป็น ที่เราไล่อาจารย์ออกไปตอนต้นวิทยาเขตนี้คือเราทำไปทำไม ในเมื่อ ตอนนี้เรากลับมาจ้างเต็มไปหมดเลย แล้วไม่ได้จ้างแค่อาจารย์ด้วยนะครับคุณผู้ชม คือจ้างทุกอย่าง หน้าห้องอาบน้ำเล็กๆพอ เราทำอาคารนี้เป็นอาคารของนักเรียนดีกว่า ให้ห้องพักเขากันสักหน่อย สั่นไม่หยุด เลย
I love you what more.
ขอ ห้องวันนี้บันทึกห้องสโมสร มันก็จะใหญ่ไปหน่อย ตรงนี้ได้ อันไหนถ้าเป็นทางเท้าเขาก็เดินตามทางเท้านะ อันไหนเราลองทำทางเท้าให้เขาเพิ่ม ทางเท้าพื้นพื้นพื้น ถูกไหม ไม่ใช่ สวยงาม อุ๊ย เกินไปนิดนึง โอเค เราต้อง ขายพวกนี้อีก เจ้าหน้าที่ 19 คน ดูเหมือนว่าจะต้องเตรียมเรื่องห้องอัปเกรดเพิ่มสักหน่อยแล้ว อาคารเจ้าหน้าที่สักอาคารหนึ่งในนี้อย่างนั้นเหรอ น่าสนใจมากครับ
Everyone on campus is talking,
งั้นเริ่ม ที่ห้องพัก
or maybe good to.
เราไม่มีห้องพักไว้เลยเหรอ ห้องพักพนักงาน ครึ่งอาคารไปเลย
That's right. Emotion but haven't been able to get into an
ขนม ขบเคี้ยว เป็นอาจารย์ก็ต้องการความบันเทิง ตู้เกมไป ตู้เกมขนาดใหญ่ ของตกแต่งนี่ขายไม่ได้เลย
Students are reminded
โปสเตอร์โรงเรียนแล้วก็
there's time.
พื้นสั่นอีกแล้ว โอ้ย วางไม่ตรงเลย ขนาดพื้นไม่สั่นก็วางไม่ตรงอยู่แล้ว
Meteors
เจออย่างนี้เข้าไปอีก
other celestial shrapnel.
ผมวางโอเคไหมเนี่ย หรือต่อให้มันไม่โอเคผมก็จะวางอยู่ดี เอาโซฟานี้ออกแล้วใส่โซฟาสีน้ำเงิน เดี๋ยวถ้ามีอะไรเราจะค่อยๆมาไล่เติมกันนะครับคุณผู้ชม เอาหมดหลักสูตรแล้วเหรอ หมด1ปีแล้วเหรอ โอเค จบการศึกษาปีที่3 สอบตกไป1คนไม่นะ แต่อย่างน้อยก็ไม่มีคนลาออก สอบตกสอบซ่อมได้ไม่มีปัญหาอะไรครับ จำนวนขับ1ครับ ความน่าดูอยู่ที่ 71 โอเค รางวัลที่ได้เพียบเลย เอาละ โอเค จากการหลักสูตรเรียบร้อย รางวัลเพียบ บอกเลย นั่งไล่รับเลยอ่ะ อันนี้ปลดล็อกแล้ว เดี๋ยวสร้างให้ เดี๋ยวสร้างให้ เดี๋ยวสร้างอาคารใหม่ให้เลย อาคารโรงยิม ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย แล้วทำไมโรงยิมถึงต้องสร้างในอาคารอย่างเดียว ยิมสร้างลอยๆไม่ได้ ต้องสร้างอาคารก่อน ตัวอาคารเท่านี้ พร้อมทางเดินเข้า และตามด้วย เร็วเร็วเร็ว พื้นที่โรงยิม อยากให้มีอะไร เดี๋ยวจัดให้ อะไรที่คุณต้องการในโรงยิม เดี๋ยวผมมีให้หมดเลย ติดมานั่งไป ทำให้โรงยิม น่าสนใจมากขึ้น ติดกระจกสักหน่อย เผื่อคนเดินผ่านไปผ่านมาจะอยากเข้าโรงยิม ตามบรรยากาศ หน้าผาก็ ใส่ใ ห
How do we do that?
้ มีอะไรอีกไหม จักรยานเพิ่ม ปั่นแบบต่อตูด กัน
Everyone is looking without all those hours into learning is to with a book in front.
ปั่นแบบต่อตูดดูดลม หน้าต่างตรง นี้ ติดหน้าต่างแล้วพื้นหายไปเลยเหรอ โอเค และการที่มีโรงยิมอยู่ข้างหน้านั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็
As you sleep, your eyes will open, letting in a little light and value.
คือห้องอาบ น้ำ ควรจะมี ให้ครบวงจรครับคุณผู้ชม ประตูไม่เป็นไร และต้องไม่ลืมห้องน้ำ ทุกอาคารควรมีห้องน้ำอยู่แล้ว ประตูไว้ข้างๆกัน ที่ล้างมือขาดไม่ได้ ติดโปสเตอร์ฟอกสบู่ซะมั่งนะ โอเค เราก็ได้อาคารที่เป็นโรงยิมโดยเฉพาะมาแล้ว เราเอา มินิโรงยิมนี้ลบทิ้งไปเลยก็ได้มั้ง และเราจะได้ขยายอยู่ไว้อย่างนี้ก่อน ยกเลิกการวิจัย อ๋อ เราวิจัยนี่อยู่ มีอะไรที่อัปเกรดได้ไหม ยังไม่ค่อยมีอะไรให้เราอัปเกรดได้เท่าไหร่ เฮ้ย เราไม่ได้จัดกิจกรรมเลยนะ เดี๋ยวมันจะไม่บันเทิง เรายังใช้เงินได้อีกเยอะเรายังไม่ได้เปิดหลักสูตรเลยห้องปฏิบัติการ VR เราเพิ่มหลักสูตร VR เหรอ แต่เขาอยากได้อะเขาอยากได้เราก็จัดให้เหมือนเราจะเคยทำได้ง่ายๆหน่อย อันไหนประตู อันนี้ประตูโอเค ห้องคอม ห้องคอมกับห้อง VR ไว้คู่กันน่าจะ ดูเข้ากันดี ข้างหลังคืออะไรโอ้เป็นหน้าหลังด้วย ห้องเซิร์ฟเวอร์ ตู้นี้แล้วเราใส่อันนี้แล้ว เครื่องนี้เราก็ติดแล้ว แต่ติดเพิ่มได้ เพราะห้องเรายังว่าง ห้อง Anti Gravity เพิ่มอีกเหรอ สร้างไว้ในห้องข้างๆกันแล้วกัน เอาเป็นเราจะ Copy ห้องนี้ ห้องโหลปลา เราเอาห้องโหลปลามา อู้หู อันเดียวก็เต็มเลย อันไหนประตูอ่ะ อ๋อ ประตูอยู่นี่ เรียบร้อย ประวัติคอมพิวเตอร์ครูเพิ่ม ครูคอมพิวเตอร์เพิ่มอีกคนนึง คนนี้เลย แล้วก็ ครูโหราศาสตร์ ใช่ไหม คนนี้ระดับ 4 ซื้อ แล้วก็เริ่มเรียนได้ อัปเกรด ยังต้องตามอัปเกรดอีกเยอะ ซึ่งการที่เราจะอัปเกรดได้เราก็ต้องมีการวิจัยสิ่งนั้นๆกันก่อน ตอนนี้เรายังวิจัยซูเปอร์คอมพิวเตอร์อยู่ โอ้ย โรงเรียนนี้วุ่นวายและสนุกมากครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเพิ่มชมรมอีกสักหน่อยดีกว่า อันไหนนะห้องอาคาร นี่คือห้องนักเรียน อาคารของนักเรียนโดยเฉพาะ เราจะเอาชมรมมาตั้งไว้ให้เขาที่นี่นี่แหละ เราจะตั้งอีก2อาคาร อีก2อย่างที่เรายังไม่ได้ตั้งกันไว้ ประมาณนี้ เหยียบลงมาหน่อยแล้วกัน เฮ้ย ปลดล็อกอะไร ไม่ถูกต้อง ห้องไม่ถูกต้อง ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ อันไหนห้องคอมพิวเตอร์นะ นี่ น่ารักเชียว เรามีอีกห้องคอมพิวเตอร์หนึ่ง น่ารัก ได้รับขอเสนอวิจัยของเสียในอวกาศ ยอมรับ ฝึกอบรม staff 3 คน เรา น่าจะฝึกอบรมไว้อยู่อีกเยอะเลยมั้ง เราน่ามีฝึกอบรมไว้เยอะเลยแหละ โอ้โห ต้องฝึกของสำหรับนักวิจัยด้วย เผื่อไว้หน่อย คนหนึ่งก็ควรจะฝึกวิจัยไว้มากกว่า1ด้าน คอมพิวเตอร์ได้ อันนี้ก็เป็นครูพิเศษไปด้วยเลย อันนี้ก็ฝึกเป็นครูพิเศษไปด้วยเลย อ้าว อาคารอาจารย์อยู่ไหนนะ อาคารของอาจารย์ผมจะใส่ห้องอบรมเพิ่ม และ ติด
Join us tomorrow. Sorry,
ข้างนี้
we'll leave that for tomorrow, shall we?
ติดเป็น กระจกเต็ม ติง อ้าว เราเคยสร้างห้องฝึกอบรมไว้แล้วเหรอ ห้องฝึกอบรม2อ่ะ มันขึ้นว่าห้องฝึกอบรม อ๋อ นี่ โอ้โห ช่วยกันดูได้ เราก็จะได้เห็นเพื่อนที่อบรมอยู่ด้วยกัน ใครว่างก็มาอบรมกันหน่อยนะ อันนี้เอาเดินเร็ว ช่วยหน่อย ช่วยเรื่องเดินเร็วกันหน่อย ขอติวตัวตัว แค่นี้นักเรียนก็อยากได้ป้าย stop ไม่มีปัญหา โอ้โห กำไร 300,000 อันนี้แค่วางไอเทม วางไอเทมไม่ยาก แต่ห้องเล็กไปหน่อยนะ รับรางวัลคูโดสเพิ่มเข้าไป เกรด 10 ไอเทม โอเค ดูก่อนนะครับว่า หลักสูตรทั่วไปปลดล็อก นี่ไง อันนี้เลย ก็รอครูที่จำเป็น ตอนนี้ขออนุญาตสร้างห้องวิเคราะห์และนำไปลงเพิ่ม อาคารวิเคราะห์ ตรงนี้ที่เต็ม ที่เต็มไม่ยาก ตรงนี้ว่าง เร็วใจเย็น
In welcoming the mysterious space rock
ลบไปก่อน
to campus.
โอ้ยสั่นอะไรขนาดนั้น ติดประตู ติดได้แล้ว โอเค ไม่ใจเย็นกันเลยอ่ะ ห้องวิเคราะห์เพิ่มอีก2ห้อง นี่เราก็จะสามารถ เพิ่มกำลังในการ วิเคราะห์ได้อีกเท่าตัว ได้ 10,000 เอ๊ะ อันนี้ได้คูโดส เอา อันไหนที่เป็นอัปเกรดไหม แท่นบรรยายระดับ3 เราต้องการใครครูจำเป็น ได้เวลาจ้างครูเพิ่ม ครูให้เป็นวิจัยมีคนเดียวเลยเหรอ โอ้โห ครูดีๆ ซื้อหมด บอกเลย ว่ารวย มีตั้ง3ล้านแล้วอ่ะ เป็นมหาวิทยาลัยเขตแรก ที่รวยได้ขนาดนี้ รวยจนไม่รู้จะเอาทำอะไรแล้ว จ้างภารโรงมาช่วยเรื่องแค่ทำความสะอาด โอเค ตั้งที่นี่ไม่พอ ไปตั้งที่นี่สิ ที่เดียวกัน ที่เดียวกัน เอ้ย งั้นที่นี่เอาเวทีออก แล้วเรา อยากได้ ตู้ไหนนะ ตั้งหมดไม่สน ตั้งหมดไม่สน รับรางวัลคูโดส กำไรมันยัง 190,000 อยู่เลยครับ เคอรี่จ็อกสเวียส รายงานตัวสำหรับการตรวจสอบสุขภาพและความปลอดภัยตามปกติ มาก่อนเวลา 6 นาทีเสมอ มาอีกแล้วหิน อ้ายโดนโจมตี โดนโจมตี
Welcome to Two Point Radio.
พื้นสั่นหมดแล้
This is Harrison Wolf, and I will be your host at the right back.
ว จอสั่นไปหมดเลย อันนี้ไม่ต่างอะไรกับวิทยาเขตนี้ ไม่ต่างอะไรกับการที่เราเล่น sandbox เลยนะ เพราะว่าเงินมันเหลือเยอะเกิน ห้องบริการ VR ระดับชื่อเสียง 7 อันนี้ระดับ 5 7 ได้สิ ทำไมเราจะทำให้ไม่ได้ เราแค่ต้องขยาย อันนี้มันก็ 5 อยู่แล้วนี่ เรียบร้อยไหม อ้าว ที่เราแต่งไว้หายหมดเลย หลุด หน้าต่าง หน้าต่าง อันนี้แปลกๆ กำไรเยอะเกินอะ ตั้งค่าปาร์ตี้ จัดไป อยากจัดจัดไป ไม่ใช่ปัญหา อัปเกรด อัปเกรด อัปเกรดหมด อัปเกรดหมด ทำเครื่องอัปเกรดหมดเลย ต้องไล่ขายนี่อีก ได้สำเร็จการฝึกอบรมการสอนพิเศษระดับหนึ่ง อันไหนได้คูโดสก็จัดไป อันไหนได้คูโดสวิเคราะห์หมด ส่วนอันนี้
News today, local film star Roderick Kirshen is in a spot of bother at a bagel at some photographers.
เราเน้นไป ที่วิเคราะห์การอัปเกรดดีกว่าแท่นบรรยายระดับแท่นฝึกอบรมระดับ 3 จรวด
Luck that those
เราก็ต้องพยายามผลักดันการขยาย จักรวาล เกรดไอเทมยังขาดอยู่ ความสุขนักเรียนขาดอีกนิดนึง ความสุขนักเรียนยังขาดอีกนิดนึงเอง เพิ่มตู้เกมให้ละกัน ทุกหน้าห้อง มาอีกแล้ว โดนโจมตีอีกแล้ว โดนโจมตีบ่อยเกินไปหรือเปล่า มันโดนโจมตีบ่อยเกินไปอ่ะ มันจอสั่นแล้วมันเล่นยาก อะไรแบบนี้ก็เพิ่มดึงดูดด้วยอย่างนั้นเหรอ อันนี้ไม่ ประเด็นคือมันไม่เข้ากับวิทยาลัยเราอ่ะ คุณผู้ชม พวกนี้ไม่ค่อยเพิ่มดึงดูดเลยแฮะ มานั่งชิงช้า คู่รัก ให้คู่รักดูกันเอง อยากอยู่แบบคู่รักมากใช่ไหม ก็อยู่กันไป ไม่ต้องไปยุ่งกับคนอื่น อันนี้โซนคู่รักให้แล้ว โซนสำหรับคู่รักโดยเฉพาะ หาอะไรตกแต่งเพิ่มอีกสักหน่อย คุณผู้ชมผม มันยังดูโล่งเกินไป แต่อันนี้ไม่ไหว มินิกอล์ฟ มันต้องมีมิ นิกอล์ฟเลยไหม
I've lived in Two Point County for more years than I can remember,
มันดูเยอะเกินไป
and I choose to keep him that way.
ก็จะน่ารั้วรอบอาคารไปเลย แก้นิดนึง มันดูไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเกินไป ความสุขของนักเรียนยังไม่พอ อย่าบอกนะว่าที่ผมสั่งอบรมไว้มันหมดแล้วน่ะ หมดแล้วก็ อบรมต่อให้เขาเวียนกันมาอบรม เราสามารถอบรมอะไรแบบนี้ได้ด้วยเหรอ แต่จังหวะตลกเนี่ยคือเราอบรม ตลกคาเฟ่อะ บางอย่างมันเป็นแบบพรสวรรค์แต่กำเนิดนะ เรื่องการเล่นตลกเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ทักษะการเดินเร็วเนี่ยดี อัปเกรดหมด อัปเกรดหมด สั่งอบรมหมดไม่สน ห้องว่างก็มาอบรมตามๆกันไป ห้องว่างเมื่อไหร่ก็มาช่วยๆกันอบรม ประมาณนี้ก่อน ประมาณนี้ก่อน มานั่ง ได้เลย มานั่งน่ารักแบบนี้ อยู่ในทางเดินนี่สวยจริงๆ เอ๊ะ ต้องการภาพวาดหรูหรา 20 คูโดสจัดไป ติดในห้องเนี้ยนะ อันนี้อะไรเนี่ย วางติดตั้ง เกรดแล้ว อัปเกรดแล้วก็อัปเกรดเลย อัปเกรดเลย เริ่มการวิจัยต่อ ได้คูโดสวิจัย นี่อะไร เครื่องปริ้น 3D เหรอ โอ้ ยังกำไรอยู่ ประเด็นคือ โอ้ ความสุขนักเรียนเราเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง เกรดนักเรียนเรานี่สิ ผลิตมีมูลค่า ควรค่าแก่การขาย หน้าห้องนักเรียนก็ ติดขนมให้เขาสักหน่อย แต่ต้องไม่ลืม ติดถังขยะให้ด้วย ไม่งั้นมันจะรกมาก อันนี้ตั้งไว้ก่อน เอ๊ะ อะไร อ๋อ ก็จะเอา โซฟามาใส่ให้เขา การเงิน โอ้โห ในที่สุด ผมก็ได้เห็นแล้วว่ายอดเงินของเรา กำไรแค่หมื่น จากกำไรเป็นแสน ค่าพนักงานอะล่อไป 170,000 แล้วอะ เยอะมาก เดือนนี้น่าโดนค่าอบรมพนักงานไปเยอะอยู่ เราสามารถจัดการการเงินได้ไหม แบบทักษะเหรอ ได้อะไรจะจ้างพนักงาน ภารโรง 1,800,000 ภารโรง แค่ค่าภารโรงก็ 1,800,000 แล้ว เพิ่ม VR ไหม เพิ่มคอร์ส VR ไปเลย เพราะว่าเขาให้เราสร้างห้อง VR มาแล้วอะ ห้องอยู่ไหนนะผมลืม แต่ห้อง VR ก็ใช้เรียนสำหรับอื่นๆด้วยฮะ ฝึกอบรมสตาฟ3คน แป๊บนึงอะ รอไปก่อน กำลังเร่งอบรมกันอยู่แล้วมั้ง หรือหมดแล้ว นี่รออบรมเป็นแถบเลย เอาไม่ใช่นี่เขากำลังซ่อม แล้วเขาอบรมอยู่แล้ว เครื่องพังเหรอ เขาจะรอดไหมเนี่ย โอ้ตกใจหมด เรากำลังคาดการณ์ว่ามีหินอวกาศในวิทยาเขต ใช่ มีอยู่แล้ว มีเยอะมากด้วย
Talking the days away on 2 Point Speaking,
มีจน เยอะจนน่า กลัวเลย การประเมินยอด เยี่ยมเชิง
and if we're lucky, we'll have some county just see life differently.
อิงตาม เศรษฐกิจโอ้โห แล้ว ก็กำไรอีก 240,000 อ้าวพนักงานไม่พอ พนักงานไม่พอเฉยเลยคุณผู้ชมแต่โอเคท่านนายกเทศมนตรีเทบิธาวิซอสวิซ็อก ยินดีที่ได้ มาอยู่ที่นี่วันนี้อ้าวยังอ่านไม่เสร็จเลย ต้องการหนังสือปลดล็อก100คูโดสขอหนังสือแต่ละอย่างฉันก็จัดการหนังสือให้พวกเธอได้เสมอแหละเจ้านักเรียนตัวน้อยของนิดนึงก็จะหมดภาคเรียนนี้แล้วแหละคุณผู้ชมแต่ว่าเกรดการขยายจักรวาลยังไม่ถึงไหนเลยครูสอนไม่ดีอย่างนั้นเหรอ ไม่น่าใช่ นี่เขากำลังสอนวิชาอะไรอยู่ วิชาคอมพิวเตอร์แล้วทำไมอาจารย์ที่ไม่ถนัดคอมพิวเตอร์ถึงไปสอนคอมพิวเตอร์ล่ะ แต่เป็นอาจารย์ ไม่ว่าวิชาไหนก็ต้องสอนได้โอ้กำไร 300,000 เนี่ย วางตู้เซิร์ฟเวอร์ไปวางมีห้องคอมอื่นไหมนะผมจำไม่ได้ละ นี่ไงมีห้องคอมนี้อยู่ที่ก็มีตู้เซิร์ฟเวอร์เยอะอยู่แล้วนะ นักเรียนทั้งหิวทั้งอะไรเต็มไปหมดโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับวิทยาเขต University ของเราที่มหารวยนั้นก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ